สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าเยี่ยมชมโครงการชีววิถี เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ดิฉันนางสาวเวนิกาภูล้อมทางค่ะ
และดิฉันนางสาวนิรภราแบบบางค่ะ
เป็นนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ
โดยโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ได้ทำกิจกรรม 4 กิจกรรมดังนี้ 1. การเพาะปลูก 2. การประมง 3. การปศุสัตว์ และ 4. สิ่งแวดล้อม โดยมีการใช้พื้นที่ 1 งาน 43 ตารางวา ซึ่งวันนี้พวกเราจะได้มาสาธิตการทำสูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืช เพื่อใช้ในการเพาะปลูกค่ะ
พวกเราขอสาธิตวิดีโอการทำสูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืช เพื่อเป็นประโยชน์ในด้านการเกษตรค่ะ การทำสูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืช มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. แก้วตวง 2. ถังน้ำ 3. ที่กรองกากกาแฟ และ 4. ไม้สำหรับคนส่วนผสมค่ะ ส่วนผสมในการทำสูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืช มีดังนี้นะคะ 1. เหล้าขาวไม่เกิน 40 ดีกรี 500 ซีซี 2. น้ำส้มสายชู 250 ซีซี 3. จุลินทรีย์ EM 250 ซีซี 4. กากน้ำตาล 250 ซีซี 5. กากกาแฟ 1 กิโลกรัม 6. น้ำสะอาด 10 ลิตรค่ะ ขั้นตอนการทำสูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืช มีดังนี้นะคะ 1. น้ำสะอาด 10 ลิตร 2. เหล้าขาวไม่เกิน 40 ดีกรี 500 ซีซี 3. น้ำส้มสายชู 250 ซีซี 4. จุลินทรีย์ EM 250 ซีซี 5. กากน้ำตาล 250 ซีซี 6. กากกาแฟ 1 กิโลกรัม ต่อไปนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ท้ายนะคะ ปิดฝาและหมักทิ้งไว้1อาทิตย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาติดตามน้ำหมักสูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืชนะคะ วันนี้ก็ครบ1สัปดาห์ที่พวกเราได้ทำน้ำหมักสูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืช เอาไว้สำหรับทดลองและนำไปใช้กับชาวบ้านเกษตรกรค่ะ ขั้นตอนต่อไปกรองเอาน้ำหมักกาแฟก่อนนำไปใช้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนำน้ำหมักมากรอกใส่ขวดเพื่อนำไปใช้งานได้ง่าย และสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานถึง 6 เดือนค่ะ สูตรน้ำหมัก 1 ถังจะได้ขวดเล็กอยู่ประมาณ 10 ขวดค่ะ ส่วนกากกาแฟสามารถเอาไปทำปุ๋ยแห้งชีวภาพได้ค่ะ
ต่อไปพวกเราจะนำสูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืช ไปขยายผลให้กับชาวบ้านบ้านหนองสปาค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่สวนผักบ้านหนองสปานะคะ ขั้นตอนการใช้นะคะนำสูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืช มาผสมในอัตราส่วน 2 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำสะอาด 5 ลิตรค่ะ
1. น้ำสะอาด 5 ลิตรค่ะ 2. น้ำหมัก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ 3. คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ 4. กรอกใส่ภาชนะที่สามารถนำไปฉีดหรือพ่นได้ตามที่ต้องการค่ะ
และพวกเราได้สังเกตผักที่อาจจะมีเพลี้ยหรือแมลงศัตรูพืชค่ะ
นำน้ำหมักมาฉีดหรือพ่นตามที่ต้องการค่ะ หรือนำไปฉีดตรงที่มีเพลี้ยและแมลงศัตรูพืชจนกว่าเพลี้ยและแมลงศัตรูพืชจะหายไปค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการทดลองใช้สูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืชของพวกเรา ต่อไปพวกเราจะพาไปรับชมการสัมภาษณ์และดูแปลงผักที่พวกเราทดลองค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายซี เป็นชาวบ้านเกษตรกรของบ้านหนองสปา วันนี้ผมได้นำน้ำหมัก มาทดลองไล่เพลี้ยและแมลงศัตรูพืช สรุปผลที่ได้ นำมาใช้ได้จริงครับ
และนี่ก็จบไปแล้วนะคะ กับการทดลองใช้สูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืช และสามารถนำไปใช้กับชาวบ้านเกษตรกร เพื่อลดต้นทุนลดรายจ่ายกับชาวบ้านเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอการทำสูตรกาแฟไล่แมลงศัตรูพืชไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ